โอลิมปิกลียงทีมที่มีประวัติศาสตร์อย่างยาวนานของฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับข่าวล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา พวกเขาโดนปรับตกชั้นนะครับไปเล่นฟุตบอลดิวิชั่นสองนะครับหรือว่าลีกเดอฝรั่งเศสนั่นเองนะครับหลังจากที่พวกเขาถูกตรวจพบว่ามีปัญหาทางด้านการเงินนะครับเป็นหนี้สินเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหมากเหลือเกินนะครับมากกว่า ห้าร้อย ล้านยูโรนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแล้วก็ไม่มีแนวทางการแก้ปัญหาจริงๆจังๆยื่นให้กับสมาคมฟุตบอลฝรั่งเศสโดยมีผลตั้งแต่ฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปนะครับโดยทั้งนี้โอลิมปิกลียงเองพวกเขาก็ได้ยื่นอุทธรณ์นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการขายหุ้นบางส่วนของคริสตัลพาเลซเพื่อที่จะระดมทุนไปแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินดังกล่าวใครที่อยากจะได้ข่าวสารฟุตบอลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube นะครับหรือว่า Facebook นะครับคุณเต๋ออัจฉริยะฟุตบอลหรือว่าเต้ยเต๋อหัวได้ที่ด้านล่างเลยครับ